จากหลวงตาแล้วก็ประชาชนชาวไทยนะครับ ที่สนับสนุนกิจการทางทหาร ของกองทัพภาคที่ 2เรานะครับ ก็เจตนาที่ผมมากราบหลวงตาก่อนหน้านี้ก็คือว่า หลวงตา ท่านไปเยี่ยมทหารที่แนวชายแดนหลายหลายรอบ นะแล้วก็ไปเลี้ยง หมูกระทะ นะครับ ก็เห็นถึงความลำบากของ <coughs> กำลังพลทหารเราที่ปฏิบัติงานอยู่ที่แนวชายแดน โดยเฉพาะเรื่องเส้นทางนะครับ หน้าฝน กำลังพลเราไปวางกำลังตามแนวชายแดน ไม่มีเส้นทางเข้าไป นะ แม้บางเส้นทางทางกองทัพบกเราจะตัดเส้นทางเข้าไปใหม่ แต่ว่าเป็นฤดูฝนมัน เละนะก็เลย หลวงพ่อเลยมีดำริว่าจะ ระดมทุนช่วยทหารเรา หลวงพ่อหลวงตาเนี่ย